สวัสดีครับเป็นตอนช่องนะครับอนามินเวสโซล่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเตะบอลนะตอนที่ตันเตะชนทานนะแล้วเตะไข่นะครับเออชื่อนี้นะเดี๋ยวเราจะมาได้ร้านตันเตะชนทานแล้วเตะแล้วนะครับเดี๋ยวให้ขอขอบคุณดูหลายคนนะนะครับนี่เดี๋ยวเนาะสามารถตันเตะตันเตะปึ๊บมาเตะปึ๊บแล้วเตะนะเตะสิหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเจ้านะครับหนึ่งหยุดไลค์ห้าแต่ก็ห้าเดี๋ยวหนึ่งอ่ะตอนเตะตอนซ้ายนะครับตอนเตะเทนะครับเพราะว่าเตะเอ็มบอลนะครับอีซ้ายแล้วตกหัวขวาครับพอขอบคุณมากที่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวตัวใจนะครับเดินใจครับนะครับ